อีกโครงการดีๆค่ะที่จังหวัดแพร่ได้มีการส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้กับชุมชนมะบริค่ะซึ่งทางด้านของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแพร่ได้ส่งเสริมอาชีพและรายได้ด้านการเกษตรให้แก่ชุมชนมะบริสร้างคุณภาพชีวิตชนเผ่ามะบริให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ชุมชนมะบริหมู่ที่ สิบสาม บ้านห้วยห้อมพัฒนาตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นายธรรมนูญศรีวัฒนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดโครงการการส่งเสริมและรายได้ด้านการเกษตรให้แก่ชุมชนมะบริโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแพร่ร่วมกับศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดแพร่ได้จัดขึ้นเป้าหมายคือชุมชนเผ่ามะบริจำนวนสิบ ขออภัยค่ะจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าคน สิบสี่ ครัวเรือนเพื่อพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพและความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของชนเผ่ามะบริให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
ทั้งนี้ได้สนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านการเกษตรนะครับ เช่นเมล็ดพันธุ์และกล้าพันธุ์พืชผักสวนครัว กล้าพันธุ์ผลไม้ ไม้ผลต่างๆนะครับ ไข่ไก่พันธุ์กบ ต้นหม่อนผลสด ปุ๋ยหมัก กล้าพันธุ์กล้วยน้ำว้า ข้าวสาร และสนับสนุนปัจจัยทางการผลิตเพื่อพัฒนากาแฟ และสนับสนุนระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อชุมชน และกิจกรรมการปล่อยพันธุ์ปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติ พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพและรายได้ ตามฐานการเรียนรู้ ได้แก่การศึกษาความรู้ด้านพืชผัก การเรียนรู้ด้านไม้ผล การเรียนรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์ และการปลูกผักและการทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ รวมถึงให้คำปรึกษาการเพาะปลูกกาแฟของชุมชนมะบริอีกด้วยนะครับ กิจกรรมแบบนี้นะครับ